ย้อยกงกรรมอุดช่องโหว่แย้มสุดแค้นแสนรัก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตอนที่ค่ายเมกเกอร์เคทำละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก ประสบความสำเร็จมากๆครับ ใครๆก็พูดถึงตัวละครที่ชื่อแย้ม ที่ต๊งเหน่งรัดเกล้าอมระดิษเล่นเอาไว้ครับ มาปีนี้เรากำลังจะได้ชมพี่สาวแท้ๆ สายพันธุ์เดียวกันกับแย้มที่ชื่อว่าย้อย ซึ่งมีนิสัยสันดานละม้ายคล้ายใกล้เคียงกันมากครับ จะต่างกันบ้างก็ดูสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในงานประจำปีของวัดจอมคีรีนาคพรตนะครับ สองสีพี่น้องเปิดตัวที่นั่นครับ และย้อยได้พบกับเซ้งที่ขายไอติมตัดในวัดครับ ทั้งคู่ได้ร่วมหอลงโรงกันในเวลาต่อมา จนมีลูกชายร่วมกันถึง สี่ คน เรื่องนี้แย้มคนเดิมในวัยสาวกลับเข้ามาแจมกับย้อย ซึ่งรับบทโดยใหม่ เจริญปุระเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของพี่น้องในวัยสาวจนถึงเหตุการณ์ที่แย้มเอายงยุทธลูกชายของอัมพรมาฝากย้อยเลี้ยงไว้ครับ ซึ่งนางแย้มแค้นครอบครัวของนางอัมพรมากครับ เพราะพ่อของอัมพรไปฆ่าผัวของนางแย้ม ซึ่งคือตาเทืองเสียชีวิต ตรงนี้นี่แหละครับที่เราได้ยินชื่อของย้อยปรากฏขึ้นมาในละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก แต่เรื่องราวชีวิตของเธอเป็นอย่างไร อันเนี้ยต้องติดตามชมในละครเรื่องกรงกรรมครับ กรงกรรมเป็นเรื่องราวของย้อยครับ เจ้าของร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดในชุมแสง ย้อยเนี่ยมีลูกชายสี่คนครับ นั่นก็คือเฮียชัยลูกชายคนโต อาตง อาซา และอาซี ย้อยวางแผนชีวิตลูกชายทั้งสี่ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่แล้วเธอก็ต้องผิดหวังตั้งแต่ลูกชายคนแรกเลยครับเมื่อเฮียชัยไปคว้าเอาผู้หญิงกลางคืนอย่างเรนูมาเป็นเมียครับ ย้อยกับเรนูในฐานะแม่ผัวลูกสะใภ้ก็เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดครับในขณะที่พี่ไลคู่มั่นของเฮียชัยก็ต้องมาแต่งงานกับประสงค์ลูกชายคนรองแทนครับ ส่วนกมลลูกชายคนที่สามก็ถูกจับแต่งงานกับเพียงเพนซึ่งเพียงเพนเนี่ยตั้งท้องอยู่โดยไม่มีใครรู้ครับ ด้านมงคลลูกชายคนสุดท้องที่กำลังเรียนหนังสือแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานตามประสาวัยรุ่น ก็เกิดเรื่องพลาดพลั้งขึ้นในชีวิตครับ ย้อยและหลักเซ้งผู้เป็นสามีจะแก้ไขปัญหาครอบครัวกับเรื่องของลูกชายทั้งสี่คนอย่างไร และย้อยเองจะสามารถทำให้ลูกชายทั้งสี่คนกลับมาดำเนินชีวิตในแบบที่ตัวเองวางแผนไว้ได้หรือไม่ ต้องติดตามในละครเรื่องกรงกรรมครับ